หนึ่ง ประวัตินักฟุตบอลระดับสากลนั้นมีความหลากหลายและน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยมีนักเตะหลายคนที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำในวงการฟุตบอลโลก ยกตัวอย่างเช่นเปเล่ มาราโดน่า โรนัลโด เมสซี่ และคริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งแต่ละคนก็มีเส้นทางและสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันไป
ประวัติกีฬาฟุตบอลในประเทศไทย เริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อมีการส่งราชโอรสและข้าราชบริพารไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษ และได้นำกีฬานี้กลับมาเผยแพร่ในประเทศไทย โดยเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เป็นผู้ริเริ่มนำฟุตบอลเข้ามา ในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
ฟุตบอลโลกมีกี่ครั้ง และแต่ละครั้งใครเป็นคนจัดวันเดือน ปี สามจุดหนึ่ง ฟุตบอลโลกหรือฟีฟ่าเวิลด์คัพ อังกฤษ ฟีฟ่าเวิลด์คัพ เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างประเทศ โดยมีชุดทีมชาติชายร่วมเข้าแข่งในกลุ่มสมาชิกสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศ ฟีฟ่าการแข่งขันจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปีเริ่มครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ยกเว้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ที่งดเว้นไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทีมชนะเลิศการแข่งขันครั้งล่าสุดคือทีมชาติอาร์เจนตินาในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สามจุดสอง การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือเอเชียนคัพเริ่มต้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยมีประเทศเจ้าภาพคือฮ่องกง ทำเนียบแชมป์เอเชียนคัพญี่ปุ่น สี่ สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สองพัน สองพันสี่ สองพันสิบเอ็ด ซาอุดีอาระเบีย สาม สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อิหร่าน สาม สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เกาหลีใต้ สอง สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อิสราเอล หนึ่ง สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คูเวต หนึ่ง สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ออสเตรเลีย หนึ่ง สมัย สองพันสิบห้า อิรัก หนึ่ง สมัย สองพันเจ็ด กาตาร์ หนึ่ง สมัย สองพันสิบเก้า
ประเทศไทยมีส่วนในการแข่งขันฟุตบอลโลก ทีมชาติไทยเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เจ็ด สมัย และซีเกม เก้า สมัย นับเฉพาะทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในทั้งสองรายการ แต่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จในระดับทวีป และระดับโลก สาม โดยเคยเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนคัพ เจ็ด ครั้ง มีผลงานดีที่สุดคืออันดับ สาม ในเอเชียนคัพ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในฐานะเจ้าภาพ และคว้าอันดับ สี่ ในเอเชียนเกม สอง
กลุ่มพวกเรา
ขอขอบคุณ
ที่รับชมจนจบค่ะ